ครับก็จะมาตีบวกปอกบานะครับ นี่ก็ตีรอบก่อนสองตัว ก็ปอกบานี่ย้ายมาแมนยูก็สองพันสิบห้านะ ปีสองพันสิบห้าเนี่ยก็ราคาขึ้น จากสามสี่ล้านก็มาเป็นสิบกว่าล้าน อืมบวกหนึ่งนะราคาบวกหนึ่ง นี่ก็มาตีบวกหก เกือบเจ็ดร้อยล้าน นี่ก็ตีรอบไปก่อนให้แหกสองตัว ดูกันตัวนี้แหกเปล่าหกบวกหนึ่งน่าจะแหกอยู่แล้วแหละ อ่าแหกไป บวกขึ้นไปบวกศูนย์ไป เออเว้ยมาดีเว้ย ก็ ชนก่อนสองทีนะ แล้วกดออก เดี๋ยวผมใช้แต้มด้วย ราคาเจ็ดร้อยล้านนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็หากันง่ายๆแล้วอ่ะเออ เราใช้แต้ม มา หนึ่ง สาม สี่ ห้า ชนหกทีครับหก ไป ติดไหมติดไหมออกมาติดไหม เรียบร้อย แสงม่วงเข้าตา ตายแล้ว ก็ชอบไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย